นอกจากเรื่องอาหารการกินเราก็เอ่อออกกำลังกายแล้วนอกจากนั้นพอวัยเนี้ยมันจะต้องมีอาหารเสริมบ้างช่วงหนึ่งไม่สบายจำได้ไหม
ครับ ครับ
ตอนที่พี่อัดชิงร้อยแล้วพี่ตามไม่ทำก็มีพระเอกเปลี่ยนเวียนมาช่วงนั้นพี่ไม่สบายไง
ครับ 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 ที่เขาไปทำนู่นทำนี่ใช่
พอพูดถึงเรื่องหลินจือแดงพี่ก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เป็นไวรัสซีเนี่ย
อืม
พี่ก็สุขภาพไม่ค่อยดีตอนนั้นนะแล้วเราก็ยังเป็นพิธีกรแล้วก็สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆก็เขาก็บอกว่าเอ้ยคุณตั๊กถ้าสุขภาพร่างกายไม่ดีเนี่ยไม่สดชื่นลองไปกินหลินจือแดง
ครับ ครับ หลินจือแดงคือเห็ดใช่ไหมพี่อ่า
ลินเห็ดหลินจือแดงพี่ก็เลยเออลองศึกษามาดูแล้วก็ลองดูข้อมูลต่างๆก็เลยรู้ว่าเออหลินจือแดงเนี่ยมันดีต่อสุขภาพมากมายกินแล้วมันก็นอนหลับสบายสดชื่น
ครับ อืม
หลังจากนั้นคนเราเวลามันนอนหลับสดชื่นเนี่ยมันก็ตื่นมามันก็สดชื่นใช่ไหม
มันรู้สึกเลยใช่ไหมพี่
มันก็จะดีเลยวันละเม็ดเท่านั้นช่วยเรื่องปรับสมดุลร่างกายเช่นเบาหวานความดันอะไรเงี้ย
เออ ไอเห็ดเนี่ยนะ
เออปกติเนี่ยเวลาคนวัยนี้มันมันจะเป็นไง
ครับ เออ
นะพี่ก็ต้องเอาซะหน่อยเพราะงั้นพี่ก็จะมีเวลาไปตีกอล์ฟบ้างไปเที่ยวขับรถไปโน่นไปนี่ด้วยตัวเอง
อืม
ได้อย่างมีความสุขว่างั้นพี่ก็เลยเออถ้าสุขภาพดีแล้วเรารู้ข้อมูลของหลินจือแดงแล้วเราก็เลยแนะนำน้องชายเหมือนที่แนะนำให้หม่ำทานไอ้น้องชายพี่มันเป็นเกาต์
ครับมัน ก็ขายเหมือนกันเหรอ
เขาดีขึ้นเลยพี่ไม่อยากบอกว่าหายแต่พอเขาไปเช็คข้างหลังบอกเฮ้ยพี่ตั๊กมันดีขึ้นจริงๆนะ
เหรอ เหรอ กินทุกวันวันละเม็ดไหมพี่
กินทุกวันวันละเม็ดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็บางทีแอบมาขอเราเลยพี่ก็ให้เขากิน
เหรออ่ะ
ก็ถ้าไม่ลองกับตัวเองก็คงไม่กล้ามาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับก็อยู่วงการนี้มันก็เยอะแยะหลายปีแล้ว
โอ้ยสี่สิบปีแล้ววันนี้ก็มีมีมาฝากหม่ำด้วยนะเออเอามาให้ด้วย
เอามีมีมีเหรอ
เออเออ
ไหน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 
มีมาฝากด้วยเธอลองลองเอาไปลองเอาไปลอง
มามานี่นี่นี่ มาเลยมาเลยมาเลย
นะวันละเม็ดวันละเม็ด
นี
เอ่ อนี่แหละนี่แหละ
มาแล้วนี่ไหมพี่
หลินจือแดงหลินจือโกะนี่แหละเออเอาไปฝากต้องกินนะ
นี่นะนี่นี่นี่ เอ อ
กินแล้วจะดีเป็นเกาป่ะ
ถ้าอยาก ผมไม่ได้เป็นเกาพี่มีเป็นแต่เกาเการักเมียตัวเอง
อุ้ยถ้าเป็นเกาแล้วมันก็จะ
อันนี้หลินจีโกะนะอันนี้ถ้าอยากได้อยากซื้อทำไงพี่
ช่วยได้ดีเออ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขา
ว่า
เออหลินจือโกะของพี่ตั๊ก มยุราเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยลองไปดูในเว็บไซต์วันนี้มาฝากด้วยไหม
เออ ง่ายง่ายเลยนะ ก็ไม่แพงนะพี่นะนี่กี่เม็ดนี่พี่
ได้ได้วันละเม็ดวันละเม็ด
วันละเม็ดนะวันละเม็ดนะ
นะมันเป็น recap แคปซูลข้างในมันจะเป็นเหลวๆ
ครับผมครับผม